เอาละครับกราบสวัสดีสวัสดีนะครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาพบกับช่อง RUNA อีกแล้วนะฮะวันนี้มาคนเดียวนะฮะดูโอลาป่วยนะครับ <laughs> นะฮะก็วันนี้มากับโหมดนะครับ Call of Duty นะครับ เอ่อ Warfare เนาะนะครับซื้อไว้มาตั้งนานแล้วนะครับไม่ค่อยได้เล่นเลยนะฮะเดี๋ยวมาลุยกันนะครับกับ Main Sniper นะครับว่ามันจะเล่นยาก กว่า mobile หรือเปล่านะปกติผมเล่นใน mobile นะครับ Main Sniper นะเดี๋ยวคอยไปดูนะครับจะเจอในแมตช์อะไรนะครับรับชมกันได้เลยนะครับ let's go เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับก็เจอในโหมด Search and Destroy นะครับ จะมาดูกันนะฮะว่าจะได้ยิงหรือเปล่า หรือว่าจะโดนสอยล่วงกันซะก่อนนะฮะ อ่ะเมไซเรานะฮะ ราวแรกเอ้ย ห้าต่อห้าต่อศูนย์อ่ะเดี๋ยวจะยิงใครเนี่ยฮัลโหล เล็งไว้อยู่เล็งไว้อยู่ฮะ ฮะมาพร้อมกับ perk นะฮะใส่ปืนหลักมาอีกปืนหนึ่งนะครับ เป็น เอ็ม โฟร์ เนาะอ้าว คือ win แรกก็ชนะ อะไรเนี่ยแค่เดินไปสามเก้า งง หกต่อหนึ่งเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่านี่เอามาแล้วนะฮะมาแล้ว จังหวะนี้ฮะ แง้มประตูฮะไม่แง้มมาทีบเลย เกมนี้หรือเปล่าด่านนี้ไม่เคยเล่นด้วยนะทุกคน กับความไวในเมาส์ใหม่ด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเอ้ย ตัวอะไรอ่ะอ๋อกระโดดกระโดดลงมาเจ็บเองฮะหลอนหลอน อุ้ย โดน
A 来了 A 来了。
โดนให้เขาแล้วโดนให้เขาแล้ว เรียบร้อยฮะ อุ้ยเรียบร้อย timing กระโดดมาพร้อมกันซะด้วย
It lagging like a mother.
สวยเพื่อน
Yeah.
Yeah, that's yours.
อันนี้จอยมาคนเดียวนะฮะเจอกับต่าง
No fucking.
ชาติน่าจะทั้ง
They also
ทีมเลย
they also said have the seventeen fifties uh sold out by twenty seconds.
อยู่นะก็พูดไปเป็นซะด้วยสิภาษาอังกฤษเนี่ย
What?
You're seventeen fifty.
ไหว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 ดิศูนย์คิวไม่ไหวได้ไง ไอ ลุย ตาดีไม่ค่อยได้เล่นด้วยฮะ เปิดตัวครับเบาๆ ลากเมาส์เลยลากเมาส์แรงๆเลย เอ้าขาหัก what เฮ้ยโดน ไอ RUNA โดน ปีนปีนก่อนปีนก่อน โอ๊ยตาย
Bro, these niggas.
แคมป์ตรงนี้ก่อนละกัน อยู่ข้างล่างอีกตัว โดน สวย
Oh shit. My bad.
อีกตัว โอ้โห เหลี่ยมดี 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 เหมานะ เหมานะ มาดีมาดี เหลี่ยมดี เอาเพื่อนล่อ อันแน่ ตรงนี้แหละ
Ah, uh, damn.
เกือบ
They were I was surrounded.
เพื่อนช่วยชีวิต
They were coming everywhere.
นำไปสามแต้มจ้า
What?
<laughs> He gay, bro. He gay.
My bad, my, bro.
Bro, what?
They're everywhere, bro.
Bro.
One in the front, one in the back.
Come on, bro. You can't say it like that, bro.
No, that other thing you said. <laughs>
You can't say it like that, bro.
How do you, how do you want me to describe that situation then?
อย่างนี้ต้องปิดไมค์แล้วทุก คน
Bro, I was cornered.
They're attacking.
ฟังไม่รู้เรื่องฮะ เสียงดัง เป็นไง ไม่ต้องสื่อสารฮะ ใช้จิตวิญญาณล้วนๆฮะ เพื่อนเล็งทางไหนยิงทางนั้นฮะ เฮ้ย snipe นี่ main snipe นะเฮ้ย เล่นปืนกลซะงั้น ขวามา ล่างหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นะฮะ คืออะไรก็ไม่รู้ทุกคน อ๋อคือไฟรั่ว หกต่อหนึ่ง อีกแล้วดิ อีกแล้วดิ ชอบเลยดิ หกต่อหนึ่งเนี่ย ถนัดเลย เรียบร้อยฮะ ไม่พ้นนะฮะ ไม่พ้น มาดูคิวแคมกัน จังหวะนี้เหมือนเห็นรอยเท้าเออ ยิงขาไปก่อนยิงเข่า โอ้โห เอวแตก สี่คิวแล้วทุกคน เฮ้ย เลเวลสี่สิบเอง ต้องเก็บเลเวลบ่อยๆแล้ว แต่ เอ็ม โฟร์ นี่มันนิ่งมากเลยนะฮะ เอ็ม โฟร์ เนี่ย เล่นง่ายดีครับ ผมว่าแบบเล่นง่ายเลย กด U ไป ไง U ให้เลย ครับ สเต็ปกระโดดฮะ สเต็ปกระโดดจุกฮะ ระเบิด เหมือนพอไวเมาส์มันช้ายังไงก็ไม่รู้นะทุกคน
Be advised, U A V is bingo fuel. R T B for resupply.
ขวา ขวาหน้าเราใช่ไหม ตรงนี้ กด U ก็ดูไม่ค่อยจะเป็นด้วย อืม
Less than a minute.
สองหนึ่งฮะ ตอนไหนไม่ได้ยิงเลยสักเม็ด ไหนๆปืนกลออกมาก่อน ใช่หรือเปล่าน่ะ อู้ โดน เรียบร้อย
Taken the advantage. Make sure we keep it.
อือหือขอภาพช้า ขอ replay เอ้ยตั้นน่ะ เฮ้ยอือหือเต็มเบ้า ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาสไนก็พอตึงอยู่ อ่าสลับฝั่งฮะทุกคน
Search and destroy.
เฮ้ยมาดีมาดี ห้าต่อศูนย์แล้วจ้า
Assets identified.
วินเดียวเท่านั้น
Need to keep them intact. Enemy U A V overhead.
ตามเพื่อนไป อาศัยไว้ก่อนเพื่อนเพื่อนคือโลกมนุษย์อ่ะเพื่อนเก็บไปสองฮะ เพื่อนเก็บไปสองละเก็บไปสี่ละ เหลือไหม เหลือให้สักตัวไหมโอ้โหไม่ทัน เหลือให้สักตัวไหมได้หรือเปล่าตัวนี้RUNAได้หรือเปล่า
That gave them something to think about.
ลุ้นกัน ใครจะได้
Good work.
เพื่อนหรือเรา อยู่แคมป์โอ้โหเพื่อนได้ เกือบแล้ว เกือบได้แล้วโอ้แต่ก็ได้ที่สองนะนี่คือแบบว่านานๆมาเล่นทีนะครับปกตินู่นไปเล่นเล่นแต่ Warzone นะฮะกับคู่หูผมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้กับโหมด Search and Destroy นะครับวางบอมด่านอะไรก็ไม่รู้นะRUNAก็ไม่รู้จักนะครับเพิ่งมาเล่นเนาะนะครับก็แนะนำกันได้นะครับว่า แต่ละด่านเนาะต้องเล่นมุมไหนนะครับลองบอก trick นะครับวิธีเล่นนะครับทำยังไงให้แม่นทำยังไงให้คมนะฮะการ setting ต่างๆนะครับอาจจะยังไม่เก่งอาจจะยังไม่เซียนนะครับก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็ถ้าชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่นะครับกับ อี พี หน้านะครับกับ Call of Duty Warfare เนาะนะครับเดี๋ยวจะจะมานะครับเล่นกับคู่หูดูโอนะครับอ่าเดี๋ยวลองมาซื้อมาก่อนแล้วกันนะครับมันยังไม่ลดราคาเนาะเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย